เฮ้ยเฮ้ยไม่ตลกแล้ว ใครวะ
I think you are being watched.
ไม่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  <gasps> ตกใจ เฮ้ยออกไป โอเค สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับผม Time line นะ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Backrooms Buff Doge นั่นเอง ซึ่ง โอ้โห มีเป็นเลเวลเลย เรามาลองอะไรดีกว่าว่าเกมนี้จะเป็นยังไง มาเริ่มไปเลยที่เลเวล1อุ้ย อะไรเนี่ย ว่าแต่ เราอยู่ไหนเอ่ย โอ้โห หน้าจอเร็วมาก ขอปรับได้ไหมพี่ อ๋อ ถ้าทำปุ่ม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ โอเค อ่ะฮะ โอ้ยโอ้ยแป๊บนึง เดี๋ยว เราต้องการที่จะหาเบอร์เกอร์ทั้งหมด อุ้ย อะไรวะ คุยน่ากลัวเนี่ย มีปุ่มโจมตีด้วย ปุ่มเปิดไฟปิดไฟ โอเค เบอร์เกอร์ อ๋อ นี่ เฮ้ย ไม่ไม่ไม่กลับไปกลับไป โอเค โอเควิน่ากลัวเนี่ย ทำไปเล่น อ่ะฮะ อ้าว นี่มันเข้าวงกต อะไรกัน โอเค เฮ้ย เก็บแล้ว เก็บแล้ว แป๊บนึง เก็บเบอร์เกอร์ใช่ไหม อ้าว อะไรก็ต้องได้เลเวล1ใหม่วะ อ้าว อะไรเนี่ย หุ้ย อะไรวะ เฮ้ย ใครเนี่ย
Did you hear that?
เฮ้ย อะไร
Is everything okay?
ออกไป
It's hopeless.
เฮ้ยเฮ้ยไม่ตลกแล้ว ใครวะ
I think you are being watched.
ไม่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  <gasps> ตกใจ เฮ้ย ออกไป ไม่เอา
Wrong door.
อุ้ย
He will hurt you.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหยุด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 อู้ ตกใจ อะไรวะเนี่
Sorry,
ย
I had to go to the
โอ้โห เฮ้ย อะไรวะ อ้าว ไม่ตายเหรอ โอ้โห โอ้ ดอก โอ้ไม่ช่วยยังไงวะ อ๋อ โอเค โอเค เรามีเลือด3อันนะ
Not next
ไอ้บ้าเอ้ย อะไรเนี่ย
time.
โอเค โอเค นี่ โอ้ย ได้ปืนเว้ย
You mama so fat.
เจอแน่
One
ว่าแล้ว
pepperoni pizza.
ยิงเว้ยนี่ ไม่ได้ผล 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 ไม่ได้ผลเว้ย เฮ้ย ปืนหมดแล้ว เฮ้ย แล้วมีมันทำไมเนี่ย ยิงมากก็ไม่ได้ เฮ้ย ปิดไฟแอบ ปิดไฟแอบ ไม่ช่วยเลย เฮ้ยวิ่งได้อยู่วิ่งได้อยู่วิ่งได้อยู่ โอ้โหวิ่งโคตรยากเลยผมบอกเลย เกมเนี้ยวิ่งยากจัดแต่วิ่งได้นานมาก โอเคเราจะหนี Dog ไปที่ประตูนี่
There is a weird face on that wall.
โอเค Dog ไม่น่าตามแล้วมั้ง
Come back.
เอ้ยไม่ come back อะไรทั้งนั้นอะ
We are already dead.
Gosh,
โอ้ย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 ไม่เจอเบอร์
you scared me.
เกอร์สักชิ้นแล้วเว้ย อะไรเนี่ยโคตรรู้ระทึกอยู่ไหนเนี่ย เปิดอ้าว
You are a monster.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ ตกใจ ไอ้บ้าเอ้ยดีดีดิลิงนี่
Something.
ใช่ไหมไอ้ลิงนี่
You can't leave me.
เฮ้ยน่ากลัวเว้ย โอ้เชื่อ
Wrong door.
วิ่งดิ มันมาแล้วได้ยินไหม
Jupiter is twice as large as all the other planets
ตัน เว้ย โอ้หยุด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 ตายตายตาย
combined.
อะไรวะเนี่ย
Are you scared?
เออกลัวดิใครจะไม่กลัว ไปไม่ได้อะทางเนี้ยเออหยุดไม่หยุด ดอกมาเว้ย เอ้า เอ้ย เนี่ยเบอร์เกอร์เบอร์เกอร์
Creepy room. I would choose.
โอเคเรามาต่อที่เลเวล2ดีกว่า ไอ้ลิงนี่อีกแหละเอาลิงนี้ออกไปได้ไหม ไม่ชอบเลย แต่ว่าห้องเราเปลี่ยนเว้ย
Fingernails grow nearly 4 times.
อ่าฮะ ตรงไปเหรอไม่ฟังแล้วลิงพูดอะไร
Faster than toenails.
เฮ้ย
I will end you.
อะไรล่ะนี่
I'm in pain. Could you
อ้าวพูดมาก
delete my homework folder?
นอนไป
For me.
เฮ้ยเดี๋ยวอย่าทำอะไรที่มันน่ากลัวดิไอ้ลิงนี่
Please. Kill me now.
Killed me.
วิ่ง
It's hopeless.
มาแล้วมั้ง ใครเคาะประตู
I'll haunt you forever.
ด็อกมาด็อกมาวิ่งดิครับวิ่ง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  วิ่งก็ไม่รอแล้ววิ่ง
I'm a ghost now.
ผิดทาง จะโอ้เอาเอา ด็อกดักนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรวะ กลัวดิกลัว อะไรล่ะเนี่ยเปิดมาก็เจอเลย
Pizza delivery.
ลิงเราไป อู้ยอ้าว ดักนาได้วะ เฮ้ย crazy diamond นี่มันอะไรกันทุกอย่างย้อนคืน อ้าวปืนไม่ประโยชน์อะปืน
To while holding your nose.
อยากลองดูไหมอ่ะ นี่ไง
Stop that. If I got hit, looks like I'm done.
<laughs> เออ ค่อยเงียบหน่อย หลีกระสุนไงวะ โอ้ย เอ้าประตูชี้ไปที่เดิม
Being dead isn't fun.
อุ้ยตกใจ
He will hurt you.
มาไงเนี่ย อ้าวดอก วิ่งตรงไปเลย ดอกมาหยุดมันไม่ได้แล้วปืนก็ไม่ช่วย
Shooting me already.
ตรงอย่างเดียวเฮ้ย ไม่ผ่านอ่ะเวลหนึ่งวันเนี่ย ผ่านครั้งเดียว อ่ะ รอบสุดท้าย ใช่อ้าวลิงปีศาจเลย
Meow.
อะไร
Meow.
เอ้ยโย
Meow. Meow.
I'm cat บ้าเลย
Meow. I'm a cat.
อุ้ย dog
I know why you can't
ไม่หายไปอีก
kill me.
เอาเฮ้ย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 อะไรวะเนี่ย แค้นอาฆาต อาฆาตแค้นเลย
Already.
What a pleasant
Dead on the floor is exhausting. Yep, still here, still dead.
กลับไปทางเดิมจะไปเจอไหมหุ้ยจุยจุย โอ้
Welcome, human. Fleeing is futile.
อ้าว
Got it already. Being dead on the floor is exhausting.
โอเคพอเลิก <laughs> สำหรับวันนี้ก็ ผมขอพักไว้เพียงแค่นี้ดีกว่า อาจจะไปเล่นต่อในเกมนี้เพราะว่าคิดว่ามันน่าจะยาก แล้วก็มีหลายด่านมากๆโอเคสำหรับวันนี้ก็คงมีแค่นี้ สวัสดีครับ